สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <laughs> วันนี้ มาทานข้าวนะครับ น้ำพริกหนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่มแต่ว่าเราใส่ พริกแดงเข้ามาหน่อยให้เป็นสีสันนะครับน้ำพริกหนุ่มนะครับ
อ๋อ ซื้อแก๊สเลย
หอมหอมเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ซี่โครงหมูทอด สีสันเป็นไงบ้างครับ ซี่โครงหมูทอดชิ้นโตๆเลยนะครับ <laughs> ทอดเองทำเองทุกอย่างนะครับน้ำพริกหนุ่มนี่เราก็ทำกันเองนะครับ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็ แคบหมูนี่ครับ แคบหมูแล้วก็เทออกมาเตรียมใส่ในถ้วยแล้วนะครับ นี่ครับ กินง่ายๆนะครับวันนี้นะครับ อันนี้ก็ ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ <laughs> กลัวจะไม่อิ่มก็เติมข้าวเหนียวเอง ข้าวเหนียวก็โอ้โห นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> น้ำพริกหนุ่ม ซี่โครงหมูทอดนี่ครับ มาเลยครับใครหิวก็มานะครับนี่นะครับ ครับนี่สำหรับน้ำพริกหนุ่มนี่เราก็จะมีผักนะครับมีผักนึ่งด้วยนะครับ ผักเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับมีผักนึ่งนะครับ นี่ครับ มีผักกาด กำลังร้อนๆได้ที่เลยนะครับนี่ควันขโมงเลย ผักกาดนึ่งนะครับมาทานกับน้ำพริกหนุ่ม กับแคบหมูนะครับ โอ้โหน่าทานเลยนะครับ นี่ก็จะมี น้ำพริกหนุ่ม ชิมดูหน่อยนะครับ ชิมดูรสชาติให้หน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดรสชาติเลยนะครับ แซ่บแซ่บอีหลีนะครับนี่ก็ตามโดยผัก นึ่งนี่ครับ โอ้ อร่อยเลยนะครับเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับน้ำพริกหนุ่มกับ ผักนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ ชักชิ้นที่ นี่นะ นี่ อร่อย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  <laughs> ถ้านั่นเราก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแคบหมูเราก็มา นี่ครับอย่างนี้เลยนะครับปักตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นี่อันนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> อร่อยอร่อยครับ แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยละครับ ทานข้าวเสร็จก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ มะยงชิดกำลัง ออกตลาดเยอะเลยนะครับมะยงชิดนะครับ แล้วก็ฝานเป็น แผ่นเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็ พร้อมที่จะรับประทานเลยนะครับหลังจากทานข้าวก็อย่าลืมนะครับทานผลไม้ไปด้วยนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ